สวัสดีค่ะ พบกับกลต.ขอเตือนเดอะซีรีส์รายการที่จะมากระเทาะเปลือกและพฤติกรรมของเหล่ามิจฉาชีพที่ชักชวนให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆที่มีอยู่รอบตัว หากพลั้งเผลอคุณอาจตกเป็นเหยื่อไปดูกัน
สวัสดีค่ะ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนและบริการประชาชนกลตยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะพี่จะถามน้องหน่อยว่าพี่โดนหลอกแล้วพี่จะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
รบกวนพี่ช่วยเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมคะ
คือพี่อะเห็นโฆษณาทางเฟซบุ๊กเนาะเขาบอกว่าลง1,000ได้กำไร300ต่อวันมีโค้ชชื่อดังแบบรับรองด้วยพี่ก็เลยสนใจทักเขาไปก็คุยกันไปกันมา add ไลน์ บอกว่ามี marketing ที่ได้รับอนุญาตจากกลตอะคุยกับพี่นะมีแคปหน้าจอ SEC Check First มาให้พี่ดูด้วยพี่ก็เชื่อใจแล้วก็โอนเงินไปให้เขา แล้วพอโอนเสร็จยังพี่ก็ยังเห็นเลยว่าหุ้นพี่อะขึ้นลงได้กำไรขนาดไหนมีแอปให้ดูดูได้ทุกวันได้กำไรทุกวันก็เลยอยากจะโอนเงินออกอยากจะได้เงิน
ค่ะ
แต่หลังๆอะพอพี่จะโอนออกเขาก็ให้พี่โอนเงินเข้าไปอยู่นั่นแหละหลักครั้งหนึ่งก็หลายหมื่นบอกค่าธรรมเนียมค่าถอนก่อนกำหนดค่าภาษีสุดท้ายเนี่ยพอพี่โอนไปเขาก็leave
อืม ค่ะ
out จากแชทไปเลยลบ account ไปตามตัวไม่ได้เงินหายไปหมดแล้วเนี่ยจะให้พี่ทำยังไง
ค่ะคุณพี่ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวหนูมีคำแนะนำให้คุณพี่ดำเนินการดังนี้ค่ะอันดับแรกคุณพี่ต้องโทรไปที่ธนาคารของบัญชีที่พี่โอนเงินไปเพื่อทำการอายัดบัญชีก่อนและหลังจากนั้นอายัดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่โทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์1441เพื่อดำเนินการแจ้งความนะคะ
ในครั้งนี้จะเห็นว่ามิจฉาชีพมีพฤติกรรม หลอกเป็นคนที่มีชื่อเสียงชวนลงทุนผ่าน Facebook หลอกให้กำไรที่สูงเวอร์ พาออกจาก Facebook มาเข้า LINE Chat มีภาพบัตรพนักงานประกอบเพื่อทำให้ดูน่าเชื่อถือ แคปหน้าจอ SEC Check First อ้างเป็น Marketing ที่ได้รับอนุญาตจากกลต.ให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลธรรมดา บอกว่าต้องลงทุนกี่รอบ กำหนดจำนวนเงินที่จะลง สร้างโปรแกรมลงทุนหลอกโชว์กำไรของปลอม ให้ถอนเงินได้ในครั้งแรก ชวนลงทุนเพิ่มแต่ถอนไม่ได้ ต้องจ่ายเพิ่มไปเรื่อยๆ จะถอนเงินออก บอกต้องเสียค่าคอม ค่าธรรมเนียม ค่าภาษี สุดท้ายหายหัว หากเข้าข่ายพฤติกรรมเหล่านี้ ให้สงสัยไว้ก่อนว่าเป็นมิจฉาชีพ แม้ว่าจะมีการยืนยันโดยส่งหน้าจอระบุว่าเป็น Marketing ที่ได้รับอนุญาต หรือส่งลิงก์ SEC Check First มาให้เช็คก็ตาม ต้องติดต่อตรงกับบริษัทหรือคนที่ถูกอ้าง โดยลอง search หาว่ามีบริษัทจริงไหม เบอร์อะไร และโทรตรวจสอบว่าบริษัทมาชักชวนเราลงทุนหรือเปล่า คนคนนั้นมีตัวตนจริงๆไหม เพื่อกันการสวมรอยเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ ในรายชื่อที่ได้รับอนุญาตจากกลต.ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็น checklist ที่อาจช่วยเตือนสติก่อนการตัดสินใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดควรตั้งสติ อย่าให้ความโลภบังตา เพราะการลงทุนที่มีความเสี่ยง หรือให้ผลตอบแทนที่สูงเวอร์ ไม่มีอยู่จริง ท้ายนี้ฝากติดตามรายการกลต.ขอเตือนเดอะซีรีส์ฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึงคนรอบข้าง เพื่อเตือนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อรายต่อไป สวัสดีค่ะ